หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งสำลางถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อน ก่อนลำหาว่าลังเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้าอาอาวให้ซอยเสียหลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลังหาน สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบ่าวป่าบ้านหนอง Channel เอ่อ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงสุขขู่สุขคน อ่า ด้วยความเคารพรักหักแพงของ บ่าวป่าบ้านหนอง Channel เป็นจังไงครับเนี่ยพี่น้องเมื่อคืนนี้เอ่อหลังจากที่น้องมาจากห้องอัด อ่าเพลง เลือกเขาสาอายนะครับเอ่อน้องก็ได้เข้ามาในงาน ท่านเวทีเหมือนเดิมนะครับถือว่าน้องนี่ แข็งแกร่งอีดีแล้วก็อดทนดีครับกับบอสโจยมนินกับทีมงาน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ซอยเชียร์ซอยให้กำลังแรงใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อ่าหลังจากเมื่อคืนนี้ เอ่อถึงเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งที่ได้ออกมา พบพ้อกับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวที เอ่อร้องเพลงหอบฝันมาหลังห่านเป็นประวัติศาสตร์ครั้งที่สามนะครับครั้งที่สาม อ่า หลังหลังจากที่บอสโจยมนินได้ประกาศออกทางหน้าเวที เอ่อขอพี่น้องอ่าเอาโทรศัพท์เปิดไฟสายแสงขึ้นมาถึงเวทีให้เป็นประวัติศาสตร์ บันทึกไว้ให้ความทรงจำ เพราะว่าเมื่อคืนนี้คนหลายเสียเกินพี่น้อง คนเลื่อนหมื่นพี่น้องคนเกือบหมื่นหรือว่าหมื่นหมื่นปลายหมดเลยพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศที่ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยขนาดผมเบิ่งดูคลิป อ่าผมยังขนคิงลุกนะครับ ผู้ใดอยากเห็นนะครับอยากเห็นภาพบรรยากาศนะครับ ให้ไปติดตามที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าแล้วก็อีกช่องหนึ่งคือได้หลายช่อง ช่องเสียนนท์บ้าง อ่าช่อง ได้หลายช่องที่เพิ่นได้ถ่ายทอดภาพเมื่อคืนนี้ออกมา ผมเห็นผมถึงถึงกับขนคิงลุกพี่น้อง เฮาปฏิเสธบ่ได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งดังระดับโลกอีหลี เป็นขวัญใจมหาชน อ่าเป็นราชินีหมอลำ อ่าคนต่อไปซอยเชียร์ซอยกันดันพี่น้อง อ่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงเฮา ซอยเชียร์ซอยดันขอบคุณหลายๆสำหรับติดตามช่องบ่าวป่าบ้านหนองเด้อพี่น้องเด้อ เออบ่าวป่าบ้านหนองก็ได้เบิ่งคลิปได้หลายคลิปหลังจาก น้องอุ๋งอิ๋งได้ออกมาร้องเพลง อ่าบอสโจได้บอก เอฟ ซี ทุกคนเปิดไฟโทรศัพท์แล้วก็ส่องมาถึงเวทีเป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งที่สาม ขอบคุณหลายๆสำหรับการสนับสนุน นะครับหักแพงกันพี่น้อง อ่าหักแพงกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามช่องบ่าวป่าบ้านหนอง ขอบคุณหลายๆสำหรับติดตามช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องนอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนแปลนมือไปได้แก้วมณีโศกโลกไหมาพ่าน มือนี่บ่าวป่าบ้านหนองมาเว้าถึงบรรยากาศตอนน้องอุ๋งอิ๋งออกมาร้องเพลงถึงกับขนคิงลุกกับน้ำตาคลอไปน้ำขอบคุณหลายๆพี่น้องความสุขจงเป็นของเพียงน้องสวัสดีครับ